โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ มาอยู่กับผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะครับ อ่ามาครับ ห้อง Godlike ครับทุกคน ทุน ห้าพัน เฮ้ย อยากยิงกระสุนสองร้อยโว้ย <coughs> โอ้โห ยิงนั่งกี่นัดแต่กว่าจะได้คุณพี่
วิ่ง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  ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะ
ค่อยๆปั้นไปครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ รีบเล่นแล้วมันหมดไวมาก โอ้โหแม่ค่อยๆเล่นยังหมดไวเลยทุกคนดูดิ โอเคครับ สวยอยู่ หนังสือเวทไม่มาเลยฮัลโหลโอเค ขอห้าร้อยนะครับ ขอห้าร้อยนะ เพื่อมายิงต่อ อ๋อ มันเป็นกระจาย ผมคิดว่าเป็นไอ้นี่
วิ่ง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 
สี่ร้อยโอเคครับ รอครับ
ถวายแด่พระราชาของเจ้า หยุดนะ
โอเคครับ ได้กระจายได้ดาวกระจายครับ ขอสี่ร้อยห้าร้อยเหมือนเดิมครับ ดาวกระจาย ไหนอะ ไป โอ้โห โอ้โห น้อยมาก สามร้อยเอง โอเค สี่ร้อยเก้าสิบ ไม่มาเลย โอ้โห โคตรไม่คุ้มเลย
ไว้เจอกันจะกลับมา
เอ้า แล้วคิดจะ คิดจะหงายท้องก็หงายท้องซะงั้น อะไรของเขาวะ โอ้หนังสือเวทไม่มาเลยนะโอเคครับ ขอห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยอ่ะ โอ้โห อย่างนี้ไม่น่าถึงน้อยมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้สี่ร้อย สามพัน ดีนะที่ผมไปยิงต่อ หมดไวมาก ไม่มีใครอยู่กระดานเลย จะบวกเท่าไหร่เนี่ย เออ สองร้อย สี่ร้อย ว้า ทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย
ไว้เจอกัน
สวย หรือเปล่านะเร็ว เร็ว โอ้โห เดินไวกันจังอะ เผาเท่าไหร่อะ เผาแล้วไงต่อ ไปครับทุนระเบิด ลองดู อู้ยเยอะอยู่ครับเยอะอยู่หกร้อยได้เท่าไหร่ เอ้าได้เท่าไหร่อย่าบังกันสี่ร้อยผมไม่คุ้ม มาแล้วตัวเลิกยิงมาเยอะทีเนี้ยแม่ก็รู้จะยิงใครเลย โอเค วิทยาวัฒน์ท่านยิงไงก็ไม่แตกหรอกดูแล้ววันนี้ ไม่เคยแตกโอ้โหกว่าจะแตกผมยิงตามมาเป็นสองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์อะกว่าจะแตกอะ เจ็ดร้อยโอ้โหสี่ร้อย นะวิทยาวัฒน์ท่านไม่มาหรอกอย่าเลยอย่าไปยิงเขาเลย ปล่อยพี่เขาเดินไปปล่อยพี่เขาเดินอ้วนไป นี่ดีกว่า ไอ้นี่ก็ไม่มาเหมือนกัน ดูดิเออ วันนี้แตกซะงั้นวิทยาไททัน ขอรอบลึกๆหน่อยนะ ขอรอบลึกๆหน่อยนะ เข้าอีกโอ้โหไม่เข้า คุณคุณก็ไวเกินบางทีอะน้องบาว สวนเฮือบไปเลยเดินสามสองหนึ่งฟุบ เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้ยมันคือกระสุนอะไรอ่ะ